วันนี้จะมารีวิวชีวิตมนุษย์แม่เช้าแบบนี้ชีวิตมนุษย์แม่ลูกสองทำอะไรบ้างเช้ามาก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันฉันก็ตื่นสายมากเลยเมื่อคืนนอนดึกนะคะ
เช้า ตื่น วันนี้ดิฉัน
เที่ยงคืนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ตอน
ที่สำคัญคือเด็กๆก็ยังไม่ตื่นนะคะ
ที่ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งทำงานแล้วก็สู้รบกับลูก
ช่วงนี้เรแกนฟันขึ้นหกซี่พร้อมกันทรมานมากจ้ะแม่
ตื่น
กลางดึกแทบจะทุกวันเลยจ้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็จะมาดูแลผิวหน้าตัวเองนิดอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ
พอ หนึ่ง
ริ้วรอยตีนกาก็เริ่มถามหาไม่รีบดูแลตอนนี้หน้าดิฉันก็จะไปไวกว่าอยู่แล้วค่ะ
หา
เพราะว่าก่อนหน้านี้สามปีที่ไม่เคยได้บำรุงอะไรเลยก็พังพอแล้วตอนนี้นะคะ
ค่ะ แล้ว
ทุกคนไม่อยากจะเล่าเก็บเอาไว้ไม่อยู่แล้วนะตอนนี้เพราะว่าหลักฐานมันคาตามากทรงของดิฉันซะก่อนทุกคนคลิปน้ำหนักขึ้นมาห้ากิโลขึ้นมาก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำคลิปทำอาหารบ่อยๆนะเวลาที่ดิฉันทำคลิปของกินแต่ละครั้งก็ต้องกินให้หมดด้วยนะเพราะว่ากิฟอาจจะติดนิสัยชอบเสียดายที่ลูกกินข้าวไม่หมดก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มากินต่อนะขนาดนี้จะไม่ให้น้ำหนักขึ้นได้ไงเล่าก็พักทำอาหารมื้อหนักๆไว้ก่อนนะคะแต่ก็ยังมีคลิปทำอาหารกองแกงกองแกงกับลูกอยู่นะคะก็อย่าลืมช่วยกันดูด้วยนะจากที่ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็จะมาหุงข้าวเช้าๆที่ลูกยังไม่ตื่นกันแบบนี้ก็ยังพอมีเวลาได้ทำอะไรต่ออะไรบ้างพอกดหม้อหุงข้าวดังตีดเรแกนก็แอะมาแล้วนะคะตื่นก่อนมนุษย์แม่ก็จะไปจัดการเรแกนให้เรียบร้อยก่อนก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็เสื้อผ้าให้ลูกก่อนนะคะ
แต่ก็ ดู ที่ เวลาที่ นะ เวลา กิน ช่วงนี้ แต่ หลัง ช่วง เรแกน กิบ
Did you sleep good? ปึ้งยกขาขึ้นครับ ปึ๊ก ปึ๊ก ผิดตลก ออกรูนั้นไม่ได้ต้องออกรูนี้ นี่แน่ อามัดดี stand up เย้
เฟียน่าได้ยินเสียงแม่กับน้องเล่นกันตอนนี้ก็ตื่นได้แล้วนะคะ
Good morning. Did you sleep good? Brush your hair. Let's go potty first. ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ โอ้โห ยังอยากจะนอนต่อแล้วมันแปดโมงแล้วนะ Face. Face. The smile.
นี่ก็ขโมยขาตั้งกล้องแม่ไปเล่นแล้วหนึ่ง
หวีผมหน่อยแกน นี่แน่ คิ้วคิ้ว
Green.
Like, no, Regan, Regan wearing yellow, you wearing green. เออ แล้วก็แม่มัดอีกรอบนึงก่อน มัดยากจริงๆเลยผมเนี่ย
Brush. Brush.
เปียนักใครเอาจักรยานมาทิ้งหน้าบ้านเรา ใครเอาจักรยานมาทิ้งหน้าบ้านเราอยู่ตรงนู้นน่ะทำไมน่าเกลียดจังเลย นิสัยเนาะคนเราเนาะ ฟียืนดีๆได้ไหมอ่ะฮะแม่มัดได้แค่นี้ละเอามึงหนูสวยไหมคะ แม่มัดได้แค่นี้นู่นน่ะฟีน่าดูซิใครเอาจักรยานมาทิ้งหน้าบ้านเรา ใครเขาเอาจักรยานมาทิ้งหน้าบ้านเราเนี่ย เปิดให้หมดทุกอันเลยลูก อือฮึ
เด็กๆก็จะมาเล่นกันระหว่างที่รอแม่ทำมื้อเช้าตัวกิมนะคะคิดว่าการมีลูกสองคนอยู่ในวัยใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนเล่นกันได้สบายๆเลยค่ะตอนนี้น้องก็เริ่มโตทันพี่แล้วเล่นอะไรหลาย
ส่วน เขา เพราะว่า เล่น
ๆ อย่างด้วยกันกับพี่ได้แล้ว
มื้อเช้ากิฟก็ทำอะไรง่ายๆค่ะ ต้ม oatmeal
ใส่สตรอเบอรี่เม็ด chia seed แล้วก็น้ำผึ้ง
อ๋อแล้วก็ใส่นมด้วยค่ะ เด็กๆบ้านนี้ชอบทานแบบนี้
ตอนแรกก็ว่าจะรีวิวทำมื้อเช้าด้วยนั่นแหละ แต่ว่าเด็กชายเรแกนต้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมด่วนตัวไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกก่อนนะคะ
ขอ
เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
บุยบุย